สวัสดีจ้าแม่ใหญ่พ่อใหญ่มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำข้อย มา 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 ได้หยังกินมื้อนี้ นึ่งปลานิล มีไข่หน่วยหนึ่งพี่น้อง มีบักซูกินี่ บักพริก <laughs> ข้อยบ่กินผักหลายเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว ตำบักถั่ว ตำบักถั่ว ไปง่ายไม่ง่ายมากินนำกัน เอาเด้อ กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ เอาตำบักถั่วมาสู่นะจ๊ะ มาเว้าเล่นนำนะจ๊ะ เอาข้าวเหนียวพี่น้องมา แซ่บๆ จ้า มาเด้อ กินข้าว ข้าวสวย ข้าวสวยพี่น้อง มาเด้อ สวัสดีจ้าแม่ใหญ่พ่อใหญ่นะจ๊ะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องทุกช่อง ทุกช่อง มาเด้อ กินข้าวนำข้อย มื้อนี้ก็ได้นึ่งปลาเด้อพี่น้องเด้อ นึ่งปลา ตำบักถั่วจ้านะฮะ มื้อนี้ยายยันไปหาหมอมาพี่น้อง ปลาเข็มมันเก่า <laughs> 7 มื้อแล้ว ได้อาทิตย์หนึ่งพอดี หิวข้าวขนาดเลย มาเด้อ มาเด้อ ตำบักถั่วแป๊บ แซ่บแซ่บพี่น้อง ใส่กะปูดอง ปูปลาร้านะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะ พี่น้องทุกช่องนะที่มาให้กำลังใจข้อย ข้อยไปซ้าแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง คอมเมนต์หลาย ได้คือไลฟ์สด เลยลงคลิป หมอว่าให้พักพะนะ จ้ำปลาเข็มพี่น้อง พักมื้อหนึ่งก่อน ฉีดยามาแล้วหิวข้าวนี่ ไปกับแม่ย่า แม่ย่าจ่ายเงินให้พี่น้อง แต่คนเดียวบ่เป็นเด้อข้อย เราไปหาหมอ ไปกับแม่ผัว เราเฮ็ดให้ทุกแนวพี่น้อง เดี๋ยวเอกสารนู่นนี่นั่นให้ ฉีดยาใส่สันหลังสองเข็มพี่น้อง มันก่อนว่ามันจะดีขึ้นบ่ ไลฟ์สดก็วุ่นวาย แต่ก็ม่วนดีพี่น้องเอ้ย จักแม่นเนี้ย พี่น้องทำช่องนำกัน ถึงปราบผี ถึงสิมาปราบพวกอิจฉาตาร้อนอีก พี่น้องเอ้ย สิแม่นมันยากใส่เฮ็ดยูทูบ <laughs> หัวสาข่อยบ่ได้เด้อข่อย แล้วก็แล้วกันไปเนาะพี่น้อง อยู่สิละพี่น้อง วันนี้กินแซ่บๆ ตำถั่วแป๊บพี่น้อง แซ่บๆ ก็อร่อยอ่ะ ทำยังไง แล้วข้อยกินอยู่ไลฟ์สด ข้อยตลกตลกกับพี่น้อง เออ ฝากชมไลฟ์สด ฝากชมมาคลิปสดนะเด้อ ตลกนำข้อยพี่น้อง ด่าผีเมิดมื้อ เฮาแสดงก็จักแม่นอีหยัง คนฮักเขาก็มี คนซังเขาก็มี ว้าย คนอิจฉาเขาก็มี มีทุกที่นะพี่น้องนะ คนที่อิจฉาคนเนี่ย ข้อยบ่เข้าใจพวกมันคือกันนะพี่น้อง มันบ่เคยมีความสุขซะใด มันอิจฉาคนแล้วมันมีความสุขมั้งเนาะ เออ แทนที่มันจะไปทำให้ได้เหมือนเขา ข้อยบ่เห็นมีหยังให้น่าอิจฉาเลย จ่มให้พี่น้องฟัง ข้อยบ่เคยอิจฉาคนเลย แล้วแต่ไผสิได้หยัง แล้วแต่ไผสิได้อีหยัง แล้วแต่ไผสิเฮ็ดหยัง แม่นบ่พี่น้อง คนเราอะ อยู่ใครอยู่มัน ทำไปตามหน้าที่ ว่างกับเมืองกัน อยู่บ้านหลังคาเดียวกัน หลังคายูทูบนะพี่น้อง มื้อนี้ข้อยจ่ม อยู่ไลฟ์สดข้อยก็จ่ม ด่าพร้อม หาอยู่หากินกันไป คนมีความสุขต้องนั่งกินแซ่บๆ กินแบบมีความสุข เว้าแบบมีความสุขนะพี่น้อง บ่แม่นมื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง จอบแต่เว้าพื้นกัน สุมหัวกัน คนทำยูทูบเดี๋ยวนี้ก็รวมแก๊งรวมกลุ่มกัน สุดท้ายก็ผิดกัน <laughs> ยูทูบนี่สอนให้เรารู้เยอะนะพี่น้องนะ แต่ไม่ต้องสนใจหรอก เป็นที่เราทำพี่น้องนะ เราชอบอะไรเราทำไป ยาอยู่แบบนี้พี่น้อง อยู่แบบธรรมชาติ อยู่แบบคนเดียวอยู่เฉย มี FC เป็นกำลังใจให้ มีพี่น้องร่วมช่องเป็นกำลังใจให้ ใครจะชอบเราไม่ชอบเรา อย่าไปสนใจพี่น้อง ทำให้เรามีความสุข ปู ให้มันดิ้นตายโลดคนอิจฉานะพี่น้องเด้อ อย่าทุกข์ยากๆ เด้อ เอ้ย ทำยังไง ค่อยแซ่บ ใส่บักกอกนะพี่น้องนะ พี่อัญญาใส่มะกอกนะฮะ พี่อัญญาเป็นคนตลกอาจจะมีเสียงพูดไม่เพราะเหมือนร้องเพลงนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะ ถ้าชอบสนุกสนาน ก็ไปชมพี่อัญญาไลฟ์สดก็ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะ คอมเมนต์ไว้ก็ไปหมดแหละพี่น้อง แต่ไปช้ามันเยอะนะฮะ ไปทีละคนพี่อัญญาก็ไปดูหนังขายยาพี่น้องมั่งเงี้ย กว่าจะจบ วันหนึ่งก็ได้ 9 บ้าน 10 บ้านเอง ทั้งก็ไปช่วยพี่น้องที่อันเขาเจ้าอันอยากได้เวลาสินะพี่น้อง ช่องที่เขาเจ้าบ่มีคน เขาก็ไปซอยเพิ่น เราไปด้วยใจบริสุทธิ์อะ ทำดีได้ดีนะพี่น้องนะ คิดดีได้ดี คิดดีทำดี ก่อนจะว่าคนอ่ะ ดูตัวเองก่อน เราดีแค่ไหน ข้อยบ่เคยว่าผู้ใดเลยพี่น้อง นอกจากคนมาว่าข้อยก่อน ข้อยจัดให้เต็มหมด ข้อยบ่สนใจ ใครแบบคนเรามันก็รักศักดิ์ศรีทุกคนใช่ไหมพี่น้อง ข้อยไลฟ์สดนี่ ข้อยปราบผีแล้วพี่น้อง เออ ปราบพวกที่มันด้อยค่าคนนะพี่น้อง เออ ข้อยบ่เคยว่าพี่น้องในช่องเด้ เออ ถ้าผู้ใดคือข้อยว่านี่ซวยหมดปีโลด ข้อยบอกให้ ไผๆก็รู้ว่าข้อยเป็นคนตลกเนาะ <laughs> แล้วแต่แมงสิสั่งเราแล้วแม่นบ่พี่น้อง คนน่ะ กะลามนุษย์ ขี้เหม็นคือกันน่ะ ไม่ต้องมาว่าเมียฝรั่งอันนั้นอันนี้หรอก ทุกเมียฝรั่งนำกันน่ะ เมียฝรั่งอ่ะเขาก็มีกันทุกคนละ มีหน่อยมีหลายเงินก็อยู่ในถุงส่งเขา เขามาบอกเขาหมดดอกพี่น้อง ไม่ต้องไปอิหยังกับเขามากมาย แม่นบ่ อยู่ไผอยู่มัน แม่นเขามีเขาบ่ได้ให้เขากินดอก หากินเองคือเก่า ชีวิตอ่ะ ข้อยปวดหลังไงพี่น้อง โรคเวรโรคกรรม ก็รับกรรมไป หาหมอเดี๋ยวก็หาย ใส่บักพริกหยวก จบแล้ว จบเลยนะพี่น้องเหรอ มาว่าเลยนะ ทำในสิ่งที่เราชอบ ชอบในสิ่งที่เราทำ กินแซ่บ นอนหลับ พอ ไม่ต้องไปงึดคนนะจ๊ะ แสดงไปเลย พี่น้อง YouTube เนี่ย เป็นช่องของเฮา บ่ได้ซื้อดอก ชาแนลน่ะ มีหยังก็กิน กินโชว์ได้กินคำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้ไปกินอยู่ร้านอาหาร เอ้า <laughs> ถ้าไปกินที่ร้านอาหารน่ะกินให้มันถึกระเบียบเนี่ย ข่อยมักนั่งแบบธรรมชาติแล้วไปนั่งแล้วก็นั่งกินแบบเดียวของข่อยคนเดียวข่อยอยู่คนเดียว ขาข่อยบ่ดีหลังข่อยบ่ดี ข่อยบ่พาดอกพี่น้องข่อยย้าน ปวดปานใดข่อยก็บอกผัวข่อยแล้วว่าข่อยย่างเอาดอก ดีก็นั่งรถเข็นแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เมื่อยก็เซาสินะ ปวดก็กินยาดีก็แบบ ดีก็ไปผ่าตัดเรานั่งรถเข็นน่ะ เดี๋ยวเป็นแผลกดทับนู่นนี่นั่นอีกแม่นบ่พี่น้อง ใครจะไปรับส่งลูกนะ ทนเอากันพี่น้องเอ้ย